ค่ะ กดโทรได้เลย มีทุกไซส์นะคะคุณพี่ มีทุกไซส์ตั้งแต่อก 38 40 42 44 46 48 กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ เร็วค่ะ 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 หมดแล้วหมดเลย ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ จ่ายเฉพาะค่าเสื้อเร็วค่ะ เร็วค่ะรีบเลยรีบเลย สั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาค่ะ สั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาค่ะคุณพี่ เบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดงค่ะ 0934646242 ค่ะ เบอร์มือถือนะคะ 093 ต่อด้วย 464 นะคะ แล้วก็ 6242 กดโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่ง โทรจ้ะ รหัสรุ่นนี้คือ รหัสรุ่นนี้คือ 9075 ค่ะ รหัส 9075 ฟรีค่าส่ง F ได้ F คุณพี่อก 38 40 42 44 16 48 จ่ายเงินปลายทางได้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อรีบก่อนสินค้าจะหมดนะคะ เร็วค่ะ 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 รหัส 9075 รหัส 9075 จ่ายเงินปลายทางได้เลย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อโทรค่ะ โทรค่ะ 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 หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งเร็วค่ะ รุ่นนี้ของคนอก 38 40 42 44 46 48 จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งนะคะ จ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้นจ้า นะคะ ทุกคน ฝากกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกับสวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ เพราะเมื่อกี้หนูลงไลฟ์ไปก่อนรู้สึกคนน้อยนะคะ รู้สึก AI ไม่รันฟีดให้หนูอะนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนสนใจสินค้าที่แม่ค้าใส่นะคะ โทรเข้ามาเลยรหัสตัวนี้งานมาใหม่นะ กระดุมเป็นแฟชั่นค่ะคุณพี่เอาไปได้เลยค่ะ อก 38 40 42 44 46 48 งานเพิ่งเข้าวันนี้เลยจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ รุ่นนี้เป็นรหัสคือ9075 นะคะ รหัส 9075 เป็นเนื้อผ้าซาร่าคอปกวีแบบนี้ คอปกวีแบบนี้ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ รหัสรุ่นนี้คือ 075รหัส9075หมดแล้วหมดเลยค่ะ อก38 40 42 44 46 48เร็วค่ะ นะคะรีบเลยรีบเลยหมดแล้วหมดเลยฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งนะคะคุณพี่นะนี่ รหัส9075จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อรีบเลยค่ะ เร็วค่ะคุณพี่เร็วเร็วเร็ว สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สวัสดีค่ะมากันก่อนมาแล้วเข้ามาแล้วฝากแชร์ ฝากแชร์แล้ว F ด้วยนะคะตัวนี้คอปกวีเป็นขาวดำสีขาวดำดำขาวนะคะคุณพี่นะ นะคะเป็นงานแขน3ส่วนนะคะจ่ายเงินไปทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้นเอาไปแค่250 บาทค่ะเร็วค่ะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่ง รหัสรุ่นนี้คือ9075เร็ว กดโทรค่ะด่วนเลยนะคะฟรีค่าส่งค่ะพี่สวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ด้วยนะคะใครที่เข้ามาตอนนี้และดูย้อนหลังนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆ5 โมงแล้วคนไม่ค่อยมีอ่ะ5 โมง 6 โมง เวลานี้คือเวลาที่ทุกคน เอาไปกันก่อน รหัส9075ค่ะฟรีค่าส่งของคนอก38 40 42 44 46และ48นะ
คนที่อยู่มาหรือยัง
อก38 40 42 44 46 48กดมือถือและโทรเข้ามาเร็วค่ะ รีบเลยรีบเลยรีบเลย รหัส9075โทรด่วน โทรด่วนโทรด่วนโทรด่วน นะคะคุณพี่นะฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งค่ะ รหัส9075ค่ะนี่เป็นงานมาใหม่ของวันนี้นะพี่ๆเข้ามากันก่อนนะไม่งั้นหนูลงไลฟ์นะหนูรีบไปธุระนะ หนูมีงานเยอะนะคะพี่ๆเร็วเร็ว เร็วค่ะ อก38 40 42 44 46 48จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ รีบเลยค่ะ รีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ ฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งคุณพี่หมดแล้วหมดเลย ฉันจะ กลับก่อนนะ ถ่ายรูปเสร็จทำงานเสร็จกลับก่อนแล้ว พี่จะเข้ามาสั่งรีบมาสั่งนะไม่งั้นหนูกลับก่อนนะ <laughs> จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยค่ะ พี่ไก่ มื้อเช้าพ่อมาจากโมง
จักบ่ได้เบิ่ง
ก่อน8หรือหลัง8
9 โมงมั้ง
ฮะ
หลัง8เด้อ9 โมง เพราะว่า เนี่ย ห้องก็มา ห้องก็มาปกติก็ให้2 โมง แต่ว่าที่มาหอดยามไหน
กี่โมง
บ่รู้รู้แต่ ได้ยินแต่เสียง บ่ฮู้จักโมงเพราะเฮาบ่ได้นี่
เข้ามาเขาเอาเดินมาฝั่งนี้เหรอ ฮะ
ไม่เฮาเปิดประตูเพิ่นหมดเรียบร้อย แล้วเฮาก็อยู่ท่าที่ไล่มา ถึงสักพักหนึ่งเราก็แบกให้คนแบกของมาประมาณ9 โมง
เธอเปิดคนเดียวบอ
บ่ล่ะหมู่เพิ่นก็ซอย ซอยเกือบแล้วล่ะเพิ่นก็ไป
เข้ากุญแจมาจากโมง
แย่ที่ไล่2 โมง
ฮะ
ที่ไล่ถือกุญแจมาเกือบ2 โมง
โอเคก็ฝากเราไว้เดี๋ยวพวกเธอก็มาเปิดกันเองฉันก็มาซ้ายฉันก็กลับเร็วเสมอเลย ต่อไปพวกเธอก็เปิดกันเอง ฉันก็สิมา ซ้ายเดี๋ยวฉันก็สิเมื่อก่อน ไม่รู้จะมาเธอเปิดเสร็จแล้วฉันค่อยมา ทำเหมือนเดิมฉันเคยทำมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ มาเธอก็ขึ้นไลฟ์เลยอย่างเดียวพวกเธอก็เปิดไปเลย ตอนนี้เธอก็กลับ6:30ก็ได้ 6:30ทุ่มหนึ่งก็ได้ แล้วในเวลางานเธอก็แบบเพื่อพวกเธออยู่กัน รหัสรุ่นนี้คือ9075นะคะ ฟรีค่าส่ง จ่ายเงินปลายทางได้เลยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ เอาไปแค่250 บาทกดโทรได้เลย กดโทรได้เลยค่ะ นะคะ ต่อไปพวกเธอก็เปิดกันเลย รหัสคือ 9075 จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งกดมือถือและโทรเข้ามาฟรีค่าส่งเร็วค่ะคุณพี่ขาเน่ รหัสรุ่นนี้คือ 9075 ค่ะ รหัส 9075 อก38 40 42 44 46 48รีบเลยนะคะคุณพี่นะหนูให้แค่250 บาทนะคะกดโทรได้เลยนะคะไม่งั้นหนูจะลงไลฟ์แล้วนะพี่นะ หนูกลับบ้านดีกว่า ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเร็ว นะคะคุณพี่ใครเร็วใครได้เอาไปแค่250 บาทนะคะตอนเช้าคนจะเยอะกว่าตอนเย็นนี่ช่วง5 โมงนี่คนแบบนี้มากเลย นะคะคุณพี่นะ ไม่งั้นก็ดึกไปเลยถ้าระหว่างเนี่ย ยังไงก็นิ่ง เหลือกี่บ้านพี่ไก่ สี่หยังเอาให้ก็ให้ก็3 บาทเลย ฉันเอากระดาษให้เธอก็3 คนแล้วนะ
เขาก็ได้ในเกียร์ มาในเกียร์นี่เนาะเขาเขียนอะไรอยู่กระสอบนี่
สีดำใส่ไม้เมื่อกี้เท่าไหร่คะ ตัวนี้เหรอคะ260ค่ะตัวนี้เป็นไหมพรม ตัวนี้เป็นไหมพรมค่ะ เอาไป260 บาท อันนี้เสื้อหนาวแต่ว่าเป็นแบบเสื้อแบบอบอุ่นอะไม่ถึงกับแบบว่าเป็นเสื้อคลุมแบบเป็นเสื้อใส่ตัวเดียว ใส่แล้วสบาย พี่อภาพร รุ่นนี้รหัสคอกลมงานแบรนด์ งานแบรนด์ค่ะ เอาไป260 บาทนะคะรุ่นนี้ งานไหมพรมค่ะ มีสีอะไรบ้างมี5 สีพี่ มี5 สี มีสี น้ำตาลค่ะ สีมังคุด สีครีม แล้วก็สีกลมอ้าวมีเข็มกลัดด้วยเข็มกลัดนะคะไม่ได้แถมให้แต่ว่าหนูว่าจะแถมให้ไม่รู้ใครจะได้บ้างนะ ไม่ได้แถมทุกคนนะสุ่มให้ ไม่ได้แถมให้ทุกบ้านนะแต่ว่าจะสุ่มให้ เอาไป260ค่ะพี่อาพร กดมือถือและโทรเข้ามาจ่ายเงินปลายทางได้เลย มีสีกลม เอ้ยมีสีกลม สีครีม สีมังคุด สีน้ำตาลแล้วก็สี ดำค่ะ เอาไป260นะคะตัวนี้260 บาทกดโทรได้เลย ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งค่ะกดโทรเข้ามานะคะเบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดง นะพี่อาพร นี่รหัสคอกลมเธอบอกว่าเอาคอกลมสีดำเอาคอกลมสีน้ำตาลเอาคอกลมสีมังคุดเอาคอกลมสี สีครีมเอาคอกลมสีน้ำเงินนะคะใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 6 48เลยค่ะรุ่นนี้ ไหมพรมค่ะตัวนี้จะเป็นแบบว่าเหมาะกับอากาศประเทศไทยอาจจะไม่ถึงกับหนาวมากเย็นๆอย่างเงี้ยใส่ตัวเดียวได้ นะคะถ้าเกิดใครใส่เสื้อคลุมแล้วรำขอกรำคาญ บางทีทำงานด้วยใส่เสื้อคลุมด้วยเกะกะอันนี้ใส่ตัวเดียวได้เลยจบ นะคะไม่ต้องไปซักหลายตัวใส่ตัวเดียวจบตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ต้องถอดเข้าถอดออกใส่ตลอด นะคะคุณพี่นะเหมาะกับอากาศประเทศไทยเพราะว่านี่ไม่ถึงกับหนาวมากจนเกินไปก็สามารถใส่ได้เลยนะคะพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้ของไปก็ใส่สวมใส่ได้เลยเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นๆกันแล้วนะคะคุณพี่นะเร็วค่ะ เอาไป260 บาทกดโทรได้เลยนะรหัสคอกลมนะคะตัวนี้ รหัสคอกลม คอกลมสีดำค่ะ คอกลมสีน้ำตาลค่ะ คอกลมสีมังคุดค่ะสีมังคุดมาใหม่คอกลมสีครีมค่ะแล้วก็คอกลมสีน้ำเงินค่ะกดโทรได้เลยเบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดง 0934466242 F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งเร็วค่ะ หมดแล้วหมดเลยคุณพี่เร็ว ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ นะคะเร็วค่ะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ ผ่าหน้าเท่าไหร่ ผ่าหน้าตัวนี้เหรอ260ค่ะคอกลมกระดุมผ่าหน้าค่ะ260 บาทนะคะ260 บาทผ่าหน้าจ้ะตัวนี้ผ่าหน้าคอกลมผ่าหน้า260 บาทฟรีค่าส่งร้านหนูบอกแค่ราคาเสื้อค่าจะส่งไม่มีนะ ค่าจะส่ง0 บาททุกคนสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อทุกคนสั่งเยอะสินค้าขายดีจะเป็นรุ่นคอกลมนะเพราะสามารถใส่ทุกวัยใส่ทุกวัยแล้วก็ใส่ได้ทุกไซส์นะคะคุณพี่นะอก38 40 42 44 6 48เป็นงานแบบเรียบหรูใส่ตัวเดียวได้เลยเพราะว่าบางคนอาจจะใส่เคยใส่ทำงานได้ในชีวิตประจำวันได้ใส่ตัวเดียวไม่ต้องใส่หลายตัวพี่บางทีคือใส่ เป็นเสื้อคลุมบางทีคือแบบบางคนอาจจะทำงานไม่ถนัดไงแต่คือใส่อย่างเงี้ยพอดีเลยเหมาะกับอากาศเย็นใส่พรุ่งนี้มาเดือนนี้ได้เลยใครของไปถึงแล้วก็สามารถสวมใส่ได้เลยเพราะว่าน้องเหมาะกับอากาศเย็นๆเพราะว่าเริ่มอากาศเย็นกันทั่วจังหวัดทุกๆจังหวัดแล้วนะ เอาไปเลยฟรีค่าส่งกดมือถือโทรเข้ามาค่ะรหัสรุ่นนี้คือ คอกลมสีดำค่ะคอกลมสีน้ำตาลคอกลมสีมังคุดคอกลมสี ครีมคอกลมสีน้ำเงินค่ะ รอบตัวเท่าไหร่ใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 46 48เลยพี่หนูเทสให้แล้วค่ะใครที่อกประมาณนี้ใส่ได้ทุกคนเลยนะคะคุณพี่นะเพราะว่า หนูให้คนที่อก40ก็ใส่แล้วอก42 44 46 48ใส่ได้เลย นะคะฟรีค่าส่งยืดถึง50นู่น หนูแค่48พอดีสวย นะคะคุณพี่นะจ่ายเงินปลายทางได้เลย
แบบ
ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งกดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง
Meron dito.
เร็วค่ะเร็วค่ะ รหัสรุ่นนี้ใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 46 48เลยพี่นะคะเพราะว่าทุกไซส์นะคะจะลองใส่ให้หมดแล้วนะคะคุณพี่นะใครที่เคย F ร้านน้องคนสวยไปอก38 40 42 44 46 48ใส่ได้เลยนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน5สีค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน5สีรอบตัวหรือรอบอกพี่ รอบตัวหรือรอบอก <laughs> เขาส่วนมากเขาจะวัดรอบอกกันรอบตัวคือเหมือนรอบอกใช่ไหม นะคะคุณพี่เอาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเอาไป รหัสคอกลมนะคะรุ่นนี้ รหัสคอกลมสีน้ำตาลสีมังคุดนะคะแล้วก็สี ครีมแล้วก็สีน้ำเงินสีว่าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นแหละ สีน้ำเงินคอกลมสีน้ำเงินโทรบอกไอ้เมนเอาคอกลมน้ำเงินเอาคอกลมสีครีมเอาคอกลมสีมังคุดสีมังคุดมาใหม่วันนี้เอาคอกลมสีน้ำตาลเอาคอกลมสีดำได้เลยให้ไป260นะถ้าตัวที่หนูใส่อ่ะ250เป็นผ้าซาร่า อันนี้เป็นผ้าซาร่านะคะผ้าซาร่า เอาไป250 บาทตัวที่หนูใส่อก38 40 42 44 6 48กดมือถือและโทรเข้ามาเลยกดมือถือและโทรเข้ามาเลยจ่ายเงินปลายทางให้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดโทรได้โทร F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่ง เร็วค่ะเร็วค่ะฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย รีบก่อนสินค้าจะหมด ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งเร็วค่ะ ต่อไปนะคะรุ่นนี้ เป็นเสื้อหนาวคุณนายได้ยังหนูจะเอาไปใส่เหมือนกัน หนาวหนาวหนาวอากาศเย็นแล้วทุกคนเอาเสื้อหนาวไปใส่กันบ้างนี่ เสื้อหนาว รุ่นนี้เป็นเสื้อหนาวคุณนายใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 46 48ถึง50นะคะเป็นเสื้อหนาวคุณนาย เป็นเสื้อหนาวคุณนายมีสีขาวกับเขียวเขียวจะสวย แต่ถ้าเสื้อสีขาวจะใส่ได้ทุกวันชีวิตประจำวันได้สีสุภาพ นะคะ เอาไปแค่350นะคะรุ่นนี้เป็นงานผ้าทอ ผ้าทอค่ะคุณพี่จ่ายเงินปลายทางได้เลยอก38 40 42 44 46 48กดมือถือและโทรเข้ามาเร็วค่ะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง นะคะเอาไป350นะคะรุ่นนี้ กดโทรได้เลยเร็วค่ะรีบเลยหนูมาให้แค่แป๊บเดียวนะทุกคนหนูจะลงไลฟ์แล้วหนูจะ หนาวมาก อยู่ตรงแอร์พอดี ไม่อยากทำอะไรเลยเนาะเวลาอากาศหนาวๆเนาะเอาค่ะคุณพี่เอาผ้าคลุมไปใส่ค่ะ นอกจากให้ใส่แล้วอบอุ่นร่างกายแล้วใส่สวยดูแพง นะคะดูแบบมีมูลค่ามีราคาค่ะคุณพี่เป็นงานผ้าทอกระเป๋าใช้งานได้จริงนะตัวนี้มีกระเป๋าด้วย ใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 46 48เลยค่ะ รหัสรุ่นนี้เสื้อหนาวคุณนาย ตัวนี้ไม่มีตัวเลข1 2 3 4นะเป็นรหัสเสื้อหนาวคุณนายสีขาวเสื้อหนาวคุณนายสีเขียว จ่ายเงินปลายทางได้เลยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ เอาไปแค่350 บาทกดโทรค่ะ350 บาทกดโทรได้เลยฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งนะ350 บาททุกคนโทรค่ะ เบอร์มือถืออยู่หน้าจอสีแดง 0934646242 รหัสรุ่นนี้คือ เสื้อหนาวคุณนาย รหัสเสื้อหนาวคุณนายเร็ว ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ กดมือถือและโทรเข้ามารีบเลยรีบเลยรีบเลย พี่ไก่เตรียมเสื้อที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปออกมา เตรียมเสื้อที่ยังไม่ได้ถ่ายรูป อ่ะเร็วค่ะเร็วค่ะตอนนี้หนูขึ้นให้แป๊บเดียวนะถ้าไม่มีคนหนูก็จะลงไปหาทำงานอย่างอื่นละ คนช่วง5 โมง 5 โมง 6 โมงไม่ค่อยมีถ้าจะมีก็หลัง 6 โมงไปเลยไม่งั้นก็ตอนเช้าก็จะมีเยอะ นะคะคุณพี่นะรุ่นนี้เป็นรหัสคือ อะไรนะ เสื้อหนาวคุณนาย <laughs> ทุกคนว่าหนูใส่สีอะไรสวย เสื้อหนาวคุณนายสวยมากจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเป็นเสื้อหนาวคุณนาย นะคะ F ได้เลย F เลยหนูก็จะไปใส่เองเหมือนกันหนูก็จะ F ไปใส่เองเหมือนกันพี่ๆว่าหนูใส่สีอะไรสวยมีขาวกับ เขียวหนูใส่เขียวให้ดูเขียวสวยมากเดี๋ยวหนูใส่เขียวให้ดูนะคะกดมือถือและโทรเข้ามาเลยค่ะ นะคะอากาศเย็นๆแล้วนะพี่นะอากาศอยู่กรุงเทพเย็นขนาดนี้ต่างจังหวัดนี่หนาวน่าดู นะคะคุณพี่นะเนี่ยค่ะคุณพี่เร็ว นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียว นี่สีเขียวมีกระเป๋าด้วยค่ะ ตรงกระดุมน้องจะเป็นกระดุมแบบเป็นมงกุฎนะคะ นี่ แล้วก็มีกระเป๋าใช้งานได้จริง รุ่นนี้แบบงานตัวเขาขาย690งานตัวแพงเลย งานแบรนด์แพงๆเลยนะคะ เอาไปแค่350 บาท กดโทรได้เลย ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้น F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่ง กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ กดมือถือและโทรเข้ามาจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย รหัสรุ่นนี้คือเสื้อหนาวคุณนายสีเขียวสีเขียวสวยนะ พูดด้วยความแบบจริงจังนะ สีเขียวสวยมาก แต่ถ้าใส่สีบ่อยสีสุภาพก็จะเป็นสีขาว ใส่ไปไหนแล้วดูแพงดูเป็นคนมีตังค์เห็นในทีวีไหมพี่นะคะ นี่เขาใส่กันอย่างนี้แหละเป็นผ้าทอ search เข้าไปดูได้นะผ้าทองานหลักพันเลย เอาไปแค่350กดโทรจ้ะ รหัสรุ่นนี้คือเสื้อหนาวคุณนายนะคะ มีคนโทรมาไหมพี่ไก่
อืม
โทรศัพท์เปิดเครื่องไหม
เกิดดีมาก เช็คดูแล้ว
ฉันจะลงไลฟ์แล้วถ้างั้น
เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยเหมือนเธอแหละ ผู้ชายยังบอกให้เธอพูดช้าๆหน่อยพี่เหนื่อยแทน
รหัสรุ่นนี้คือ บอกลูกค้าไม่ต้องเดือดร้อนเยอะ รหัสจะเป็น เสื้อหนาวค่ะคุณพี่ เสื้อหนาวคุณนาย สีขาวกับสีเขียว จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อนะคะเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน เราไปหาถ่ายรูปดีกว่า เหลือกี่บ้านพี่ไก่ ไม่ ไปล้างของมาไว้เลย เดี๋ยวฉัน ไม่อยู่ เธอจะยุ่งกันนะสองคนเธอน่ะ พวกเธอจะทำถึงตอนไหนก็ทำกันเลยนะตอนเย็นน่ะ
ค่ะ เดี๋ยว คุณนายขาว48
หนาวมากเลยพี่อากาศเย็นๆและไม่อยากทำอะไรเลย เอาเสื้อหนาวไปใส่
ที่ปทุมนะ
เอาเสื้อหนาวไปใส่เร็ว
ก็รู้มันขาย
เราต้องไปซื้อกางเกงขายาวใส่ไหมอากาศเย็นนะ <laughs> รหัสตัวนี้คือเสื้อหนาวคุณนายสีเขียวเสื้อหนาวคุณนายสีขาวนะ เอาไป350 บาททุกคนดูใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 46 48กดมือถือโทรหมายเลยเป็นผ้าทอแบบนี้ ให้ดูผ้าใกล้ๆเป็นผ้าทอแบบนี้นะ350 บาทได้คุ้มมากงานผ้าทอ ใส่ได้หลายปีไม่มีการตกเทรนนะคะรุ่นนี้กระเป๋าใช้งานได้จริงด้วยเวลาหนาวก็คือ กระเป๋า นี่คุณพี่ อันนี้ไม่หนาวก็ใส่ได้นะใส่เป็นเสื้อคลุมได้ตลอดทั้งปีซื้อไปได้ใส่แน่นอน ซื้อไปได้ใส่แน่นอนคุณพี่เร็วเสื้อหนาวคุณนายสีเขียวเสื้อหนาวคุณนายสีขาว กดโทรเข้ามาค่ะ350 บาท เร็วค่ะพี่ไก่เหลือกี่บ้าน
บ้านเดียว
1 นาทีสุดท้ายค่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะรุ่นนี้ เสื้อหนาวคุณนายสีขาวเสื้อหนาวคุณนายสีเขียว1 นาทีสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยเตรียมไว้แล้วใช่ไหมพี่ไก่ อยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เอามาข้างในสิฉันต้องเปลี่ยนข้างใน เอาไซส์23หมดเลยนะ เร็วค่ะเดี๋ยวหนูจะไป รหัสเสื้อหนาวคุณนายสีขาวกับสีเขียว จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ ป้าโทรสั่งแล้วป้าอีทขอบคุณค่ะ <laughs> ต้องมีป้าเพราะว่าตัวนี้สวยใส่ได้ทุกวัยบางคนถามว่าอายุเท่าไหร่ใส่ได้ใส่ได้ทุกวัยเลยตัวนี้ใส่ได้ทุกวัยแม่แม่ป้าป้านะนะอาคือใส่ได้เลยนะคะใส่ทุกวัยไม่ใช่แบบงานแฟชั่นนะคะแต่เป็นลายแบบว่าคุณมีตังใส่นะคะคือรุ่นนี้ใส่ได้ทุกวัยเลยค่ะ
บ้านเลขที่
อายุเท่าไหร่ก็ใส่ได้ใส่แล้วดูหรูดูแพงป้าอีทใส่แล้วดูแพงที่สุดในหมู่บ้านเลยนะ ต้องมีใส่ไปอวดคนในหมู่บ้านเพราะว่าแต่ในหมู่บ้านเขาไม่มีขายกัน ชาวแม่ค้าตามที่ตลาดหรือว่าตามตลาดลงตลาดหรือว่าสาขาอื่นๆที่เขามารับไปขายต่อเขาไม่ได้เอาแบบนี้ไปขายนะว่าต้นทุนสูง ต้นทุนสูงพี่สูงปี๊ดเลยแหละเขาไม่รับไปขายกันง่ายๆนะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วร้านน้องคนสวยให้ไป
ค่ะบ้านเลขที่เท่าไหร่
350เท่านั้น นะคะแล้วฟรีค่าส่งด้วยจ่ายเงินปลายทางด้วยไม่ต้องคิดยากจ่ายค่าเสื้อจบ นะคะกระเป๋าก็ใช้งานได้จริงแล้วงานแบบกระดุมเขานะเป็นมงกุฎนะไปอีกไม่ใช่งานกองกองแกงแกงนะ เป็นงานแบบ อย่างดีเลยนะทุกคน ผ้าคือผ้าทอเนื้อแน่นๆของจริง นะคะ350 บาทกดโทรได้เลยหนูก็จะเอฟไป <laughs> หนูก็จะใส่เหมือนกันทุกนี้ใส่ได้ทุกวัยทุกคนอายุเท่าไหร่ใส่ได้เลยทำอาชีพอะไรทำงานก็ใส่ได้นะคะไม่ได้ใส่ทำงานก็ใส่ได้ใส่ได้ทุกวันแล้วอากาศเย็นแบบนี้มีกระเป๋าให้ด้วย
10
เนาะอากาศเย็นๆแล้วนะคะทุกคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วเริ่มหนาวกันแล้วมาเอาไปได้เลยเอาไป300 50 บาทพอ กดโทรได้เลย350 บาทกดโทรได้เลยเร็ว ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะมีพนักงานขนส่งเขาจะมาประมาณ
350 บาทไปอีท่าจะเอาแบบหรูที่สุดนะเอาแบบหรูที่สุดในร้านเลย
ค่ะ
ตัวนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แอบกระซิบบอกว่าใส่ขึ้นมาแล้วดูหรูดูแพงทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตาในละครในทีวีเขาใส่กันเยอะแยะคนมีตังใส่ คนมีตังเขาซื้อพันกว่าบาท คนมีตังแบบพี่ๆหนูก็ให้ราคาพิเศษไปเลย <laughs> ราคา350กดให้ทันเร็ว นะคะคุ้มมากอย่างหนูพี่ๆสามารถใส่ได้ทำอาชีพอะไรหนูก็กะว่าทุกคนแบบมีพูดตรงๆนะว่าลูกค้าหนูมีทุกอาชีพเลยนะคะ ทุกวัยนะคะก็สามารถใส่ด้วยกันได้แล้วก็สามารถเอฟกันได้ราคาสบายกระเป๋าได้งานดูหรูขนาดนี้คุณพี่เร็ว เอาไป350 บาทกดโทรค่ะ เบอร์มือถืออยู่ด้านบนหน้าจอสีแดง 0934646242 ด่วนเลย หมดแล้วหมดเลยฟรีค่าส่งเอฟได้เลยค่ะ รหัสคือ เสื้อหนาวคุณนายตัวนี้ใส่แล้วเป็นคุณนายแน่นอนค่ะใครยังไม่เป็นคุณนายบ้างต้องรีบนะคะต้องมีเพราะว่าหาซื้อแถวบ้านไม่มีแน่นอน หาซื้อแถวบ้านนะคะจะมีตังเป็นหมื่นหาซื้อแถวบ้านไม่มีเพราะอะไรเขาไม่ได้รับไปขายคุณพี่มีตังในกระเป๋าเป็นหมื่นโอ้ยอยากหาซื้อเสื้อหนาวสวยๆไว้ใส่กันหนาวด้วยใส่สวยๆด้วยใส่ถ่ายรูปด้วยมีตังอยู่หมื่นกว่าบาทว่าจะไปซื้อเสื้อหนาวก็ไม่มีแถวบ้านเพราะว่าเขาไม่ได้รับไปขายแม่ต้นทุนสูงหาแถวบ้านหายากมากคุณพี่นะคะเลื่อนมาเจอร้านน้องคนสวยพอดีเลยน้องให้ไป350แล้วฟรีค่าส่งรอรับสินค้าหน้าบ้านเลยใส่ได้ตั้งแต่อก38 40 42 44 68เลยกดโทรเข้ามาค่ะ เร็วค่ะเสื้อหนาวคุณนายรีบเลยเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ก่อนคนดูดุดห้องนี้ยังเยอะกว่าห้องนี้อีก อ้าวเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วหนูจะไปหาทำงานอย่างอื่นแล้ว นะคะคุณพี่เดี๋ยวหนูก็จะกลับละ พี่ไก่จะลาคงลาของก็เรื่องของเธอนะ พวกเธอทำกันเองนะ เธอจะอยู่กันกี่ทุ่มก็เรื่องของพวกเธอ ฉันจะอันนี้กลับแล้วโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะพี่สวัสดีค่ะ เธอจะลาตอนไหนเธอก็ลา